สวัสดีครับฟงหวินครับ เครื่องนวดนะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วครับ ขนาด3ฟุตนะครับ ก็ ตอนนี้ทางลูกค้าที่ ลำปางนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เพราะว่าเตรียมจัดส่งนะครับ ก็ เมื่อวานนี้ได้ทำคลิปวิดีโอไปชุดหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ทำสี ก็ จะไปมองว่าแปลกนะครับ เพราะว่านั่นคือเรา ทำจากเหล็กใหม่จริง ๆ นะครับ อันนี้คือประกอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็พ่นสีทำสีให้เรียบร้อยลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นธนูทองนะครับ จะเป็นสีส้มนะครับแค่สีตัดสีดำ นะครับ ก็ให้ดูโครงสร้างไกลๆนะครับ เพราะว่า ลูกค้าจะไป ต่อกับรถไถนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่รถที่ร้านนี่ที่ลองเนี่ย นะครับ จะเป็นตัว 5018 นะครับ ในระดับตรงนี้ก็ถือว่าสวยครับ เพราะว่าต่อท้ายออกมาและระดับตัวรถตัวอะไรเราเห็นรูปร่างไกลๆนะครับ ให้ดูถึงรูปแบบในการทำงานนะครับ พวกสายพานอะไรมูเล่ทำไมก็ตามรูปแบบนะครับ จัดเข้าไปในที่ในทางของมันเรียบร้อยครับ ก็ ต่อยอยนะครับนี่ใช้ยอยปั่นนะครับเดี๋ยวยอยนี่แถมให้ลูกค้านะครับ จะมีให้ครบ นะครับเอาลูกค้าต้องมีคอลากอยู่แล้วนะครับ ว่าคอลากก็จะนะครับคานลากเขาเรียกคานลากนะครับ ของรถไถต้องมีทุกคันนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเอา ตัวนี้จะเป็นคอเมทัลเลอร์จะมีคอเข้าไปเสียบที่คานลากของลูกค้านะครับใช้งานได้เลยครับ ก็เดินระบบครับ เดิน test ระบบ โอ้เสียงลมนี่มาโว้เลยครับ นะครับ นี่เดินเบานะครับ รอบแค่ยังไม่ได้เร่งนะครับ ก็ให้เห็นถึง นะครับ รอบๆตัวนะครับว่าระบบการทำงานเป็นยังไงนะครับ ท่อขึ้นนี้จะเป็นโซ่นะครับ ด้านบนเห็นไหมครับ เราจะใช้โซ่หนึ่งคือรับรองไม่มีอั้นครับ แล้วก็ใช้ความ ได้ทนแน่นอนนะครับ นะครับตรงนี้ตะปู ก็กลับแล้วก็เข้าขึ้น นะครับ ก็ให้ดูโครงสร้างกว้างๆนะครับ ก็ เมื่อกี้มันจะอยู่ใน ตากแดดนะครับ แต่ตอนนี้เข้ามาในร่มก็จะมองเห็น การทำงานของมันนะครับ ก็พร้อมทำงานครับตอนนี้พร้อมทำงานได้ 100% นะครับ ก็รูปแบบต่างๆนี่ก็เข้าที่เข้าทางครับ เดินทดสอบระบบต่างๆนะครับ ให้จระบีได้เดินนะครับ ก็สนใจยังไงก็นะครับ มาดูได้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ สอบถาม ไม่ว่าจะเอาแบบไหนรูปแบบยังไงนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ตัวนี้จะเป็นหมุนซ้ายนะครับ ต่อรถไถนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบ ใหม่ครับเหล็กใหม่ๆเลยครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่คือเหล็กใหม่ๆนะครับ ให้ดูภายในโรงงานนะครับ อันนี้ก็คือเหล็กใหม่นะครับ ประกอบรองรับลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นคอกนะครับ เนี่ยครับ ประกอบจากเหล็กใหม่ทั้งนั้นแหละครับ เห็นไหมครับสวยครับสวยสวย เราจะดู ด้านข้างล่างนะครับ ก็อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ ก็ความกว้างนะครับก็ได้ระดับตัวรถกำลังสวยงามครับ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนะครับ รอบๆเดี๋ยวจะเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเร่งรอบอยู่ประมาณสัก1,500 1,500 1,600เนี่ยครับ ก็จะดูโอ้เสียงลมนี่มาเลยครับ ไม่ต้องห่วงลมแรงมาก นะครับ เสียงลมนี่มาวอเลย มานะครับก็ จะเทสให้ดูนะครับ ว่า3 เมตรนะครับ เนี่ยครับ3 เมตร คือ3 ฟุตแน่นอนครับ รูปแบบตรงนี้ก็ ทำงานได้ 100% แล้วครับ ก็ให้ลูกค้ามั่นใจครับ อันนี้คือเราทำจริงประกอบจริงนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงๆ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ